โอนิที่ถือโล่
โอนี่ถือโล่ อ๋อก็ไอ้นั่นไง ไอ้ไอ้ไอ้ม่วงวับไปวับมา
เออ
จะทำยังไงกับเทนกุ
ส่วนอาวุธระยะไกลใช้ลูกดอกที่มีไอ ประสาทหลอน ลูกดอกหลอนประสาท
อืม
แล้วแม่งยิงไม่ติดเลยทำไงวะเนี่ย
<laughs> ลูกดอกหลอนประสาทอะมันติด แต่เราต้องยิงให้โดน แต่มันก็เต็มที่มันก็มีแค่สองอันนะนะ
ยิงเข้าเต็มหัวเลยไม่ติดสักตัวเลย <laughs> ฝันร้ายอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
หลอนประสาท โดนแล้วเลือดจะม่วง
พวกยัน เครื่องรางใช้เครื่องรางรอบเลน
どの伝説をお聞きになりますかな。
ให้มันลดคูลดาวน์
วีรกรรมมาเพียบ
อาวุธนักรบปีศาจ
ตำนานประจำวัน ทำภารกิจให้สำเร็จ โชคลาภของบิชามง
เดี๋ยวดูวิชาเดี๋ยววิชาเขาแนะนำให้ใช้ไอ้ควันพิษล่องหน
ควันพิษล่องหน
จะทำให้ศัตรูเสียหลักได้แล้วก็โจมตีได้ต่อเนื่อง
อืม เป็น skill แรก
ช่วยทีมได้มากกว่าล่องหนหมู่อีกอืม
เออ ก็ล่องหนหมู่เพื่อนบางคนมันไม่ได้รอบฆ่าไง มันฟันต่อ
เออมันหนีอย่างเดียวไงใช่
มันก็เสีย เครื่องรางอะไร เติมพลังใจหนึ่งแต้ม
สะ หนึ่ง
ไม่ดี ถึงจะเยอะกว่านี่หนึ่งก็ไม่เอา
โจมตีรุนแรง
ย่อย นี่พี่ใช้เครื่องรางของพันป่าโดยเฉพาะเลยแต่พี่ยังไม่รู้เลยว่ารัศมีความสามารถพันป่าบวกไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันมันเพิ่มทักษะอะไรในการยิงธนู น่าจะประมาณนั้น
เวลากดค้างกับธนูใหญ่มันจะซูมได้ไกลขึ้นหรือเปล่า
อืม
เวลากดเล็งค้างอ่ะมันจะซูม
เอ๊ะ เมื่อกี้พี่ลืมสังเกตตอนพี่ปาระเบิดควันอะ ศัตรูมันกระเด็นแต่ว่า พวกภูที่อยู่ใกล้ๆได้ฮิวปะวะ เพราะมันเป็นม่านหมอกแห่งยางาตะเป็นของในตำนานไง ความสามารถคือฟื้นฟูพลังชีวิตพันธมิตรในควัน ใช้กับแซสซินโคตรเหมาะเลยพี่ เพราะว่ามีพลังโจมตีรอบเลนบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรอบเลนบวก ยี่สิบ โคตรโหด อ้าว วิชาใหม่ มาแล้วว่ะ ธนูเจาะเกราะว่ะ สามารถทะลวงผ่านโล่ได้ เอา เอาดีครับ จัดไปดีครับ ยิงให้พุน นี่เป็นพยัคฆ์ขาวแล้ว ขาวทั้งตัว นี่จะว่าเป็นผ้าปิดตาหรือวะเนี่ย นี่ มาแฮะ โหโห
お話ししたい伝承はたくさんございます。
ข้ามีตำนานมากมายพอไม่ทันใด
さすがの目利きですな。
อุ้ยดาบแดง ตำนานแห่งบิชามุง ชุบร่างของบิชามุงไม่เท่ดีว่ะ ฝันร้ายมันให้ทันอันนี้เท่าไหร่วะครับพี่ร้อยสี่มันยังเป็นรูปลูกศรดาวลงเลย พอของภูร้อยหกนี่ เด้งขึ้นเฉย
ต้องร้อยห้าขึ้นไป
เลอ
ร้อยห้าขึ้นไป
ต่างกันตรงไหนวะ จริงๆแม่งไม่ต่างเลยนะเว้ยไอสายฟ้าขีดสองขีดเนี่ย โอ้ภารกิจประจำพันพี่ ค่าสิทธิ์ของอิโยะได้สามทับห้าอยู่เลย ใช้ท่าหลบหลีกสมบูรณ์
ฆ่าศัตรูระยะประชิด ฆ่าศัตรูด้วยการโจมตีระยะประชิดหนึ่งร้อยตัว
ร้อยตัว นั่นไง
นี่เพิ่งได้หกสิบห้า
<laughs> quest แม่งโหดๆทั้งนั้น
แล้วก็ ลอบสังหารศัตรูจากเบื้องบนสามสิบปัดป้องสมบูรณ์ยี่สิบห้า
เออ อืม ชื่ออะไร พิวมาติก พิวมาติกมันพูดอะไรวะ <laughs> ไม่ได้ยินเว้ย <laughs> เป็นฝรั่งแน่เลย ฝรั่งชอบเปิดไมค์คุย
葵の集落の守り。
มีโรนินด้วย
โอ้โหชุดขาวหมดเลย เฮ้ย มีโรนิน
โรนินสองโรนินสอง
โรนินสอง โอเค ข้าจะไม่เป็นภาระพวกท่าน ละกัน
เออชะ
อื้อหือ ทัสกตา
クロードは
ทัสกตา
鬼を黄泉の国へと送り返し。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาวซะแล้วโรนินเรา
เนี่ยใครมาที่ควันพี่เนี่ย แล้วก็จะได้เลือด ขึ้นขึ้นปะ ขึ้นแหละ เห็นอยู่ มันไม่โดนฟัน มันไม่โดนไฟว่ะ โอ้ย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 อืม
クロード
โอ้ย
死の淵をさまよっている。
โดนลูกหลง แม่งเหวี่ยงหอกมาโดน
อุ้ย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 อันตรายไอ้ม่วงเนี่ย เฮ้ยธนูอะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้ธนูยิงเจาะเกาะ
ดอกหลอนประสาทไปแล้วไม่ไม่เป็นไร
クロード、
เพื่อ
倒れた仲間のために戦った。
เออ
ระวัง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 
โอ้ยอืม มีควันไหม
โอ้โห ควันหมด
ยากว่ะ
โดนินตายก่อนเพื่อนเลย
เออจริงโรนินนี่ มึงเป็นนินจาเพศนี่มึงต้องอันนี้ดิ
เออ
ต้องตายหลังสุดดิ แม่งบ่นเลยไม่รู้อะด่าใหญ่มากเลย บังซีโซเราบี้เองเอง อยากจริง
対馬を守ったクロードの話、
อยากเกินเฮ้ยอะไรอะอยู่ๆก็จอดำ
お聞きください。
เอ้า
ไอ้ดำ
เออ ชุดขาวนี่แบบไม่ได้เปิดเลย
これは
<laughs> ใส่ชุดขาว
คือตอนเนี้ยเล่นระดับทองไปก็เท่านั้นแล้วอ่ะมันได้ของแค่ไม่เกินร้อยห้าแล้ว
わしも好きな話。
เออ
ตอนนี้ต้องมาเล่นฝันร้ายกันอย่างเดียวแล้ว
สงสัยต้องแมนเนี่ย
เว้นแต่อยากจะฟาร์มของอะก็ไปเล่นระดับทองกัน
เออ ฟาร์มของมาย่อยไง
ฟาร์มเอาพวกไอ้เออเออ
<laughs> ฟาร์มมาย่อยเอาแต้ม โอ้โหอีหมู่บ้านนี้ตลอดเลยยากสัตว์ ขอโรนินสองคนแบบผู้เชี่ยวชาญนี่
ทำให้เล่นอาร์ โออีของของสัปดาห์นี้
อืม
ต้องเล่นด่านนี้
葵の集落の
อ๋อ ต้องเอาด่านนี้ผ่าน
守り。
โอ้โหซามูไร จบละ ใส่ชุด โดซาคุด้วยนะ
ตีแรงไปหน่อยวะ
โอ้ย ไอหอกนี่แม่งแบบมันตามเข้ามาได้ไงวะ
クロードは倒れた。
นั่นไงฮะเอ้ย
かろうじて息はしている。
มันไม่ใช่ระดับทองนะเว้ย
ช่วยเพื่อนไป
とどめを刺さなかったこと、
โอ้โหควันพี่ฮิวก็จริงแต่แม่ง
君は悔やむことになろう。
เบา
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
ไม่มีโรนินอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย
ใจ
ดู เอ้า
พี่ยิงธนูไฟยังไม่ติดเลยอะ สุดจริง โอ้โหหาละ โอ๊ยอะไรย่ะ
これまでの戦いが
แม่งวิ่งเข้ามาตีเฉยเลย เอ้า
เออ
มันไม่สะทกสะท้านนี่แหละมันโกงตรงนี้แหละ กำลังช่วยจะขึ้นอยู่แล้ว กระทืบกูซ้ำอีกไอ้บ้า เออข้ามมันก่อนเออ แล้วก็มาชุบเดี๋ยวนี้ เออ เฮียไม่งง
クロードは立ち上がり、受けた恥を注ぐ。
ไม่น่ารอด
ไม่รอดแน่นอนอ่ะ แค่อันแรกอ่ะ ไม่ฮิวกันด้วยนะ
ยิงไป ไม่สะทกสะท้านเลย
<laughs>
ดอกอะไรก็ทำอะไรหลอนประสาทมันไม่ได้สักอย่าง
鬼はクロードに敗れた。
อ้าวตายไปแล้ว โหอันตีกู ตีกูได้แค่นี้เองเหรอ
เอ้า
ฮัตจิมังไลไซ แม่งไม่ธนูระเบิดพี่หมดประโยชน์เลยว่ะ คือยิงแล้วไม่ติดไฟอ่ะ เออแม่งซุยจริง หลับฝันร้าย
火の打ちようのない一打を加えた。
มันก็ฝันร้ายเกินไปอ่ะ <laughs> คือมันแบบมันมันโกงเกินคือ คือแค่ skill แบบตีไม่เป็นไรก็โหดอยู่แล้วไง อ้าวลงไปนอน นอนกิ้งลิงกับไม้แก
クロードは
เอ้า
傷ついた仲間を捨て置きはし
เนี่ยคืออยู่ฟันฟันอยู่ดีแม่ง
ไม่ได้มันสวน
คือผมเห็นผมเห็นมันเสียหลักอยู่ดีๆอยู่ดีแม่งเอาหอกยกมาจิ้มเฉยเลย
เออแล้วมันก็สวน
เออ แม่งบ้าไปแล้ว
โอเค เราดูแล้วยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ได้หนึ่งกล่องอยู่
นึกสภาพว่าถ้าเกิดโดนยึดจนหมดเหลือจุดสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห แม่งเอ้ย
แล้วทุกแล้วทุกทุกทุกจุดแม่งลุมเข้ามาอย่างเงี้ยจะทำยังไงวะเนี่ย
ไม่อยากจะคิด
クロードは深手を負い、
เอาอีกแก ก็ยิงยังในอีกาเนี่ย
膝から崩れ落ちた。
พี่กำลังแบกอันนี้มาอยู่ เอ้ย
すまねえ。
ซื้อมาใน
โอ้ อยู่ดีก็วาร์ปมา วาร์ปมาแล้วก็ทุบเฉยเลย โคตรงง เนี่ยเอาอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย ทำไมเป็นเลือดอ่ะ
ดาบมันดูดเลือด ulti มันอะไอ้ท่า skill อะ
ลบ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 
ซามูไรมันดูดเลือดได้
ไอ้เหี้ยเวลาลนๆนี่ยิงไม่โดนเลยเว้ยธนุวะ
クロードは戦いに備え立ち上がる。
เออ นี่ช่วยหลอนธนูอยู่ห่างๆ ดูหน้าแต่ละคนสภาพไม่น่ารอดอะตอนเนี้ย กูมาเครียดตรงวิญญาณไฟแหละ คือไม่มีแม่งกูก็ลำบากอยู่แล้ว
クロードは息を整え、次の戦いに。
นั่น อยู่เฉยๆมันยังวิ่งไปโดนอ่ะไอ้ซามูไรอ่ะ โอ้ย ปัดป้องสมบูรณ์
วิ่งมั่วมาเลยตอนนี้ เอา
クロードは深い傷を負った。
เฮ้ย โอ้โห วาร์ปมาหมุนตีเฉยเลยอยู่ ทั้งที่หันหน้าไปทางอื่น
เป็นอย่างเงี้ย
クロードは
ยากเกิน
倒れた仲間のために戦った。
นักรบปีศาจต่อสู้เพื่อพวกพ้อง เพื่อพวกพ้อง ที่ล้มและคุบคาน
โดนยึดโดนยึดหมดแล้ว
クロードは立ち上がり、
มาเนี่ยมาเนี่ย
受けた恥をそそる。
เออ ไหนๆก็ไหนละ
クロードの陣所が
เฮ้ยสัตว์
少しずつ破られる。
ไม่ต้องไปหรอกไร่นาไอ้คอกม้ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าไร่นา
พี่อยากจะยิงให้มันพังได้อะทำได้ไหมวะ ไม่เป็นหาเลยเลย โอ้แล้วจะไปตายกันทำไมวะ
防衛地敵に乗っ取られた。
โอ๊ย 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 เอ้า อยู่ๆก็ลงไปนอน โห มันยิงมาแล้ว
โอ้ยชิต เอา เวน
<laughs>
ไอ้ธนูอะไรนั่นน่ะ
ไอเทงกุสีม่วง
ธนูรัวเออ
อืม แค่ตัวธรรมดาก็น่ารำคาญแล้วนะ
เอออันนี้แม่งยิงรัวไอ้บ้า
ตัวม่วงอีก <laughs> เกมมันโหดจริง เอ้า นี่นึกว่าอยู่ๆแม่งรีดัน โอ้ย ได้ระเบิดม่วงอีกแล้ว ทำไมไม่ได้ของทองบ้างวะ ของส้มมาอยากได้ของส้มมา อีกสี่เวลจะเปลี่ยนตัวเล่น พอทันป่าระดับยี่สิบปุ๊บพี่ก็จะไปโรนินบ้าง ซามูไรเอาไว้สุดท้ายเลยแล้วกัน เพราะมันเป็นเกมซามูไรไงล่ะ เราถึงไม่อยากเล่นซามูไรเพราะเราเล่นจนเบื่อแล้ว อืม ยามิโดนัส อย่าบอกนะว่าจะหลุดอีกแล้วอะ หลุดอีกแล้วไม่ไลฟ์แล้วนะครับ ต้องเปิดไลฟ์ใหม่ทุกทีเลย
มันจะค้างอีกแล้ว
เออทำไมผ่านฝันร้ายอย่างเงี้ยคือแพ้ด่านแรกปุ๊บค้างทุกทีเลย บั๊กเกมบั๊กเกม เอ้ยแต่อัปเดตมาไอ้นี่ไม่ขึ้นแล้วนะ อัปเดตมาเมื่อวานไอ้ connection ไม่ขึ้นละ
เออ
อืม
จะกลายเป็นค้างแทน
แต่กลายเป็นค้างแทน
เอ้ยออกเนี่ย
<laughs> เอาเอาออกออกออกเข้าใหม่